น้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ก้าวเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมะ ชี้ทางแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ พระยาธรรมิกราชเอ๋ย เจ้าจงฟังธรรมนี้เถิด และจงแสดงธรรมนี้ แก่ ญาติบุญทั้งหลายเถิด การที่คนเรานั้น หลงอยู่ในสิ่งที่ตนเองนั้นเป็นอยู่ รู้อยู่ เห็นอยู่ กระทำอยู่นั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ตนนั้นต้องพ่ายแพ้ต่อความสำเร็จต่างๆทั้งหลาย เพราะเรานั้นได้สร้างกำแพง ของความรู้อยู่ เห็นอยู่ ดีอยู่ นั้นมาตั้งสิ่งต่างๆที่กำลังจะเข้ามา ในชีวิตของเราเสียแล้ว การที่เรามีความรู้สึกว่าฉันดีแล้วนั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับหงส์ที่ห่อเหินอยู่บนท้องฟ้า และไม่คิดว่า เกิดสักวันหนึ่งฉันล่วงลงไป ฉันจะทำยังไง ฉัน จะเจอกับอะไรบ้าง และต่อไป ฉันจะเป็นยังไง ลืมคิดไปว่า หงส์ที่ห่อเหินอยู่กลางอากาศ บินอยู่บนท้องฟ้านั้น ไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง ก็จะต้องตกล่วงลงไป บางครั้ง ก็ปีกหักบ้าง บางครั้ง ก็บินไม่ไหวบ้าง บางครั้งก็สิ้นอายุไข ไม่สามารถ ที่จะอยู่ และบินต่อไป หากเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเสมือนบุคคล ที่มีความเก่งกล้าสามารถ ความรู้ ความหยิ่ง ความดี ที่หลงและคิดว่าเพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะด้วยทรัพย์สินเงินทององค์ประกอบต่างๆที่ชีวิตของคนผู้นั้นดำรงอยู่ ด้วยความที่ตนคิดว่าสมบูรณ์แบบในชีวิต แต่ไม่เคยคิดว่าหากสักวันหนึ่ง ฉันดับไปจากตรงนี้ฉันจะทำยังไง ฉันจะไปไหน หากสักวันหนึ่งฉันตกลงไป หากสิ่งที่ดีที่มีอยู่นี้ มาลายหายไปฉันจะอยู่ยังไง ไม่เคยคำนึงนึกถึง สิ่ง ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะนึกถึงมันหรือไม่นึกถึงมัน มันย่อมแน่นอนว่า มันจะต้องเกิดขึ้นแก่เราอยู่แล้วแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใคร จะรวยขนาดไหน จะฉลาดขนาดไหน จะใหญ่มาจากไหน ท้ายที่สุดทุกคนก็หนีไม่พ้น การล้มลงกองกับพื้น แล้วก็สิ้นลมหายใจไป สิ่งที่นำไปได้นั้น คือสิ่ง ที่ดีและชั่ว ตามจิตของตน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องละเอาไว้บนโลกนี้ แล้วก็เดินจากไปจากที่นั่น โดยที่จิตของเรานั้น ก็ต้องไปตกระกำลำบาก ไปชดใช้กรรม ตามการกระทำของ จิตนั้นๆลูกๆทั้งหลายเอ๋ย จงนึกเตือนตัวเองไว้เสมอเถิดว่าการเกิดนี้ สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีแค่ตั้งขึ้นและดับไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีเมื่อมีขึ้นมาก็ต้องดับไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี เมื่อมีขึ้นมาก็จะต้องดับไป ไม่ว่าจะเป็นความรวย ความจน ความลำบากหรือความสบาย ก็จะมีแค่ตั้งขึ้นและดับไป เป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้น แต่สิ่งที่แน่นอนว่า มันดับไปแล้วจะไปไหน หากดับแล้วจะเป็นยังไง นั่นคือจิต จิตของมนุษย์เรา จิตของปวงสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร จิตทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อครั้งดับไปแล้ว จะไปไหน ความสุข ความทุกข์ ความจน ความรวย การเป็นมนุษย์นั้นมันไม่เที่ยง แต่จิตของเราเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ แล้วจิตนั้นเมื่อไม่ดับและสลายไป ก็ต้องหา จุดยืนให้กับจิตให้ยึดเหนี่ยวและจิตของเรา โดยไม่รู้จะจบสิ้น และเราได้เตรียมการให้จิตแล้วหรือยัง ลูกทั้งหลาย อย่ามัวแต่หลง อยู่ในสิ่ง ที่ตนนั้นกำลังคิดว่าดีแล้ว เก่งแล้ว รู้แล้ว ฉลาด และยึดติดหลงอยู่กับความดีนั้นเลย จงเตือนตัวเองไว้เสมอเถิด เมื่อครั้งหมดเวลา จะได้มีที่ไปของดวงจิต และจิตนั้น จะได้ไม่ตกไปสู่ความทุกข์ พยาธรรมเอ๋ย ลูกจงกล่าวธรรมะพระธรรมคำสอน ดังนี้ให้แก่ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ให้ได้ฟังเถิด ลมหายใจของคนเรานี้ จะดับสิ้นเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ หายใจเข้า หายใจออก วันหนึ่ง จะไม่หายใจแล้ว ก็ไม่มีใครรู้ จงใช้ชีวิตทุกวินาที จงใช้ชีวิตทุกย่างก้าว ด้วยความสุข อยู่ในความดี จงกระทำจิตใจให้เบิกบาน อย่าให้จิตใจนั้น ต้องจมอยู่กับความทุกข์ จงใช้เวลาสั้นๆ ที่ตนนั้นมีอยู่ อยู่กับความสุข ความนิ่งเฉย เป็นผู้ไม่หลงอยู่กับสรรพสิ่งเถิด ทุกสิ่งบนโลก ทุกอย่างบนโลก เป็นเพียงแค่สภาวธรรม ของการอุปโลกขึ้นมา ให้สิ่งต่างๆ ได้มาวนเวียน เดินผ่าน เมื่อถึงเวลาก็จะต้องจากไป ไม่มีใคร ที่จะไม่เดินทางเส้นทางนี้ หากมีอุโมงค์ที่หนึ่ง หากเดินเข้าไปแล้ว เมื่อถึงเวลาก็ต้องเดินออก ไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ในนั้นได้ตลอดไป เพราะกาลเวลา ก็ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว ว่าเราจะต้องไป และดวงจิตนั้นก็จะต้องออกมาจากที่นั่น เตรียมการแก่จิตของตนเถิด เพราะสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับทุกคน เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การที่เรานั้นเตรียมจิตเตรียมใจอยู่เสมอ ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ไม่ว่าจะมีความทุกข์อะไร ที่กระทบเข้ามาในจิต ก็จะไม่สามารถทำลายลูกได้เลย เมื่อเจอสิ่งที่ดีผ่านเข้ามา โดยเป็นองค์ประกอบ ส่วนโลกภายนอกกระทบเข้ามาในจิต ก็จะไม่สามารถทำให้ลูกลุ่มหลง ในสิ่งดีนั้น จนลืมไปว่า แท้ที่จริงนั้น สิ่งเหล่านั้น มีพิษอยู่ในตัวของมัน และไม่หลงอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น จนไม่สามารถที่จะถอดถอนตนเอง ดึงกลับออกมา จากสิ่งความทุกข์ทั้งหลายนั้นได้ เราจึงแสดงธรรมกับท่านทั้งหลาย ลูกๆทุกคน แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ลูกทุกคนนั้น จงกระจ่างแจ้งในจิต ด้วยธรรมคำสอนทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิด สาธุ